สวัสดีครับ อ่า เดี๋ยว ช่วงนี้ก็กำลังจะหลายๆท่านก็ยังคงยุ่งกับในเรื่องของการปิดบัญชีจะทำงบการเงินกัน ในวันนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการคำนวณ ตัวค่ารับรองนะครับ ค่ารับรองว่าจะใช้จ่าย ใช้เป็นค่าจ่ายในทางภาษีได้เท่าไหร่ อ่ะ เราลองมาดูตัวอย่าง ตามตัวอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือบริษัทพารวยเนี่ยมีทุนจดทะเบียน อ่าไม่ใช่ทุนชำระแล้วหนึ่งล้าน มันจะมีทั้งทุนจดทะเบียนแล้วก็ทุนชำระแล้วนะ บางครั้งเนี่ยจดทะเบียนหนึ่งล้านอาจจะชำระแค่ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะครับ แต่ในโจทย์ข้อนี้ผมบอกว่าทุนชำระแล้วหนึ่งล้าน ในระหว่างปีเนี่ยมีรายได้จากการขายเนี่ยจำนวนเท่ากับสี่ล้านบาท แล้วก็มีการจ่ายค่ารับรองในระหว่างปีไปเป็นจำนวนเท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท คำถามคือ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทเป็นค่าจ่ายทั้งจำนวนได้ไหม มันต้องมาคำนวณนะครับ ซึ่งตามกฎหมายเนี่ยเขาให้ได้เพียงแค่ร้อยละ ศูนย์จุดสาม ศูนย์จุดสาม ของ รายได้ นะครับ หรือ ทุนชำระแล้ว แล้วแต่ว่าอย่างใดจะมากกว่า ในโจทย์ข้อนี้เนี่ยปรากฏว่า มียอดขายถึงสี่ล้าน แต่มีทุนแค่ล้านเดียว เราก็เอายอดขายเนี่ยมาใช้ในการคำนวณ เพราะฉะนั้นเมื่อคำนวณเนี่ยค่ารับรองที่กฎหมายเขายอมให้ก็จะเท่ากับสี่ล้าน คูณกับ ศูนย์จุดสาม นะครับ ก็จะได้เท่ากับยอด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท นั่นหมายความว่าค่ารับรอง ค่ารับรองที่จ่ายจริงนะครับ จ่ายจริงไปเท่ากับ หมื่นแปด หมื่นแปดพัน ส่วนเกินมาก็คือ หกพัน บาท หกพัน บาทใช้ในการคำนวณภาษีได้ไหม ไม่ได้นะครับ พอใช้ไม่ได้ปุ๊บ เราก็จะต้องทำการ กระทบยอด ซึ่งในการยื่นงบการเงินนะ ในการยื่นงบการเงิน profit and loss ประกอบไปด้วยรายได้ หักค่าจ่าย ซึ่งรายได้หักค่าจ่ายเนี่ยกลายเป็นกำไรสุทธิอยู่เท่ากับ ตามโจทย์ก็คือ ห้าแสน นะครับ ห้าแสน บาท ในส่วนของ ห้าแสน เนี่ยผ่านการหักลบตัวค่าจ่ายมาละ ซึ่งในค่าจ่ายตรงนี้เนี่ยมีตัวค่ารับรองปนอยู่ในนี้ด้วย เพราะฉะนั้นเราจะเอาค่าจ่ายออกไหม ในงบการเงินเราไม่แตะต้องนะครับ แต่เวลายื่นสรรพากรเนี่ยเขาจะต้องยื่นแบบที่เราเรียกว่าตัวภงดห้าสิบเข้าไปด้วย เพราะฉะนั้นในแบบภงดห้าสิบเนี่ยเราจะตั้งต้นจากตัวกำไรสุทธิเท่ากับ ห้าแสน แล้วตัวที่เกินไปเนี่ย นั่นหมายความว่าเมื่อเอาค่าจ่ายออกตัวกำไรมันจะต้องเยอะขึ้นถูกปะ อ่าเราก็เอาค่าจ่ายในส่วนค่ารับรองในส่วนที่เกินไปเนี่ย ค่ารับรอง ส่วนที่เกินกว่าที่กฎหมายกำหนดก็คือ หกพัน บาท บวกเพิ่มเข้าไป เมื่อบวกเพิ่มเข้าไปปุ๊บกำไรสุทธิในทางภาษีอากรก็จะได้เท่ากับ ห้าแสนหกพัน บาท ประมาณนี้ นี่คือคำตอบ นะครับ อ่า เรามาดูตัวอย่างที่สอง ในส่วนตัวอย่างที่สองผมไม่พูดถึงละ ก็ลองกลับไปคำนวณดู แต่ผมเปลี่ยน เปลี่ยนโจทย์นิดนึงตรงที่ว่าเรามีทุนชำระแล้วอยู่ที่ สาม ล้าน ในระหว่างปีเนี่ย มีการมีรายได้นะครับ มีอยู่เพียง สอง ล้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยในการคำนวณคุณจะใช้รายได้จากการขายหรือว่าทุนชำระแล้วล่ะ คุณก็ต้องใช้ตัวที่มันมากกว่า นั่นก็คือ ทุนชำระแล้วนะครับ มีรายจ่ายค่ารับรองก็คือ หนึ่งหมื่นแปดพัน กำไรขาดทุนสุทธิในทางบัญชีมีอยู่ ห้าแสน เพราะฉะนั้นเราก็ต้องคำนวณแบบเดิมนะครับ ลองมาคำนวณดูก่อนว่า ศูนย์จุดสาม ของตัว รายได้หรือทุนที่มันมากกว่าเนี่ยมันได้เท่าไหร่นะครับ ลองกลับไปทำดูตามตัวอย่างที่สอง สำหรับวันนี้สั้นๆแค่นี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ